วันนี้เราจะมาบอกวิธีการเสริมฮวงจุ้ยในการจัดตู้ปลาในคอนโดกันค่ะ 1นะคะ การจัดตู้ปลาที่ดี ตู้ปลาที่ดีก็ต้องมี 5 ธาตุด้วยกันค่ะ ซึ่งได้แก่น้ำในตู้ปลาค่ะ ธาตุไม้ก็คือพืชหรือต้นไม้ที่อยู่ในตู้ปลาค่ะ 3 ธาตุเหล็กนะคะ ก็คือเหล็กที่ในการจัดตู้ปลาค่ะ 4นะคะธาตุดินก็คือหินและกรวดในตู้ปลาค่ะ 5นะคะ รวมถึงธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็คือไฟที่อยู่ในตู้ปลาค่ะ
ปลาที่เหมาะสมสำหรับเลี้ยงในคอนโดที่ไม่ต้องการพื้นที่มาก และสามารถเลี้ยงได้ในถังน้ำขนาดเล็ก หรือตู้ปลา เช่น ปลากัด ปลากา ปลาสวยงาม เพราะพวกเขาสามารถใช้พื้นที่น้อยได้
จำนวนการเลี้ยงปลาที่ช่วยเสริมฮวงจุ้ย ตามหลักของเลขมงคลที่แท้จริงแล้ว ควรเลี้ยงปลาจำนวน 1 ตัว 4 ตัว 6 ตัว และ 9 ตัว เป็นหลัก จะช่วยเสริมฮวงจุ้ยได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ก็ควรเลือกปลาตามจำนวนให้เหมาะสมกับขนาดของตู้ปลาด้วยเช่นกัน ประโยชน์